สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wichuda Jangseang วันนี้มานำเสนอเรื่องหลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองค่ะ เชิญรับชมวิดีโอการนำเสนอได้เลยค่ะ เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าหลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองคืออะไร ยังไม่ทราบดีกันใช่ไหมคะ เราไปฟังวิดีโอบรรยายกันได้เลยค่ะ หลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครอง หมายถึงการกระทำใดๆของฝ่ายปกครอง จะต้องเคารพต่อกฎหมาย และเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด จะเกินขอบเขตที่กฎหมายกำหนดไม่ได้นั่นเองค่ะ หลักความชอบด้วยกฎหมายมีที่มามาจากแนวคิดของนักกฎหมายเยอรมันท่านหนึ่ง ที่ต้องการแยกรัฐตำรวจออกจากนิติรัฐนั่นเองค่ะ รัฐตำรวจคือรัฐที่หลุดพ้นจากภาวะที่ต้องเคารพต่อกฎหมายของฝ่ายปกครอง สามารถใช้ดุลพินิจของตนเองในการดำเนินการทุกอย่างได้ ส่วนนิติรัฐนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับพลเมือง อยู่ภายใต้ระบบกฎหมาย มีหลักการว่าองค์กรและเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช้อำนาจของตนได้ หากไม่มีกฎหมายให้อำนาจนั่นเองค่ะ แนวคิดเรื่องความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองนะคะ เราจะเห็นได้อย่างชัดแจ้งเลยนะคะ ว่าไม่มีอะไรเข้ามาขัดขวางหรือกำจัดอำนาจของฝ่ายปกครองได้ เนื่องจากฝ่ายปกครองเป็นผู้มีอำนาจรัฐ ถือเป็นอำนาจพิเศษในที่ทำให้ฝ่ายปกครองมีอำนาจเหนือเอกชน การกระทำและการกระทำทั้งหลายของฝ่ายปกครอง จึงมีความสูงสุดและไม่มีข้อจำกัดนั่นเองค่ะ เมื่อต่อมาได้มีการสร้างระบบรัฐธรรมนูญให้เป็นกฎหมายสูงสุด และมีการกำหนดหลักเกณฑ์ให้กฎหมายไม่สามารถขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญได้นั้น หลักการดังกล่าวนี้จึงทำให้การดำเนินงานของฝ่ายปกครองถูกกำจัดอำนาจลง ซึ่งนั่นก็คือฝ่ายปกครองไม่สามารถมีอิสระในการดำเนินการใด ๆ ได้ตามใจตัวเองอีกต่อไป เพราะต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่มีข้อกำหนดเงื่อนไขไว้นั่นเองค่ะ หลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครอง หรืออีกอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่า การกระทำทางปกครองต้องชอบด้วยกฎหมายนั้น ถือเป็นหลักพื้นฐานของกฎหมายปกครองที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองนั้น ต้องผูกพันตนเองต่อกฎเกณฑ์ที่ฝ่ายนิติบัญญัติ และกฎเกณฑ์ที่ตนเองตราขึ้น หลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครอง ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของหลักนิติรัฐ2ประการหลักได้แก่ หลัก 1 หลักการกระทำทางปกครองต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย และ 2 หลักไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจ หลักการกระทำทางปกครองต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย คือการกำหนดให้องค์กรฝ่ายปกครองต้องผูกพันตนต่อกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่จริงในบ้านเมืองนั่นเองค่ะ ซึ่งสาระสำคัญของหลักการนี้คือ ฝ่ายปกครองต้องเคารพต่อลำดับชั้นของกฎหมาย ดังนั้นองค์กรเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไม่อาจกำหนดมาตรการทางกฎหมายที่มีลักษณะเป็นนามธรรม และมีผลใช้บังคับทั่วไปได้ เช่นเดียวกับการใช้และตีความกฎหมายปกครอง ที่ผู้มีอำนาจตีความจะเคารพหลักความชอบด้วยกฎหมาย ในการตีความกฎหมายเกินกว่ากฎหมายใช้ให้อำนาจไม่ได้ และจะใช้ตีความกฎหมายในกรณีที่กฎหมายให้ตนเองมีอำนาจในสิ่งที่กฎหมายไม่ละเว้นไม่ให้อำนาจไม่ได้เช่นกัน 2 หลักไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจกำหนดว่าองค์กรฝ่ายปกครองจะกระทำการใดๆได้ก็ต่อเมื่อ กฎหมายมอบอำนาจให้แก่ฝ่ายปกครองในการกระทำนั้น หลักไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจนั้นอาจอธิบายได้โดยหลักประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา หลักนิติรัฐ และหลักการประกันสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน การยอมรับหลักไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจนั้น วัตถุประสงค์ก็เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักนิติรัฐที่เรียกร้องให้มีการกำหนดนิติสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน ทั้งนี้เพื่อประชาชนได้คาดหมายได้ล่วงหน้าก่อนที่จะกระทำการใดๆลงไป กฎหมายต้องการให้ตนประพฤติอย่างไร ไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจ ถือเป็นสาระสำคัญในการใช้และการตีความกฎหมายปกครอง เพราะในกรณีการใช้กฎหมายปกครองนั้น จะต้องเป็นกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติหรือกฎหมายอื่นที่มีค่าเทียบเท่าพระราชบัญญัติเท่านั้น จะอ้างหลักกฎหมายทั่วไปหรือกฎหมายจารีตประเพณีมาเป็นหลักพื้นฐานแห่งอำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐกระทำไม่ได้ ส่งผลในการตีความกฎหมายปกครองที่เป็นลายลักษณ์อักษร คือจะตีความขยายอำนาจนอกเหนือจากที่กฎหมายบัญญัติไม่ได้นั่นเองค่ะจำกัดของหลักความชอบด้วยกฎหมายของกระทำการปกครองนั้น ในความเป็นจริงฝ่ายปกครองมีเสรีภาพในการดำเนินการบางเรื่องโดยผ่านกลไกการทำงานของฝ่ายปกครอง คือกระบวนการคิดซึ่งได้แก่อำนาจดุลพินิจโดยทั่วไปตามทฤษฎีกฎหมายปกครองอำนาจที่กฎหมายให้แก่องค์กรของรัฐฝ่ายปกครองมี2ประเภทคืออำนาจผูกพันเป็นอำนาจที่กฎหมายให้แก่องค์กรฝ่ายปกครองโดยบัญญัติข้อบังคับไว้ล่วงหน้าเมื่อมีข้อเท็จจริงอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็อย่างหนึ่งเกิดขึ้นตามที่กำหนดไว้ องค์กรฝ่ายปกครองจะต้องออกคำสั่งและออกคำสั่งตามเนื้อความที่กฎหมายกำหนดไว้ ในส่วนของอำนาจดุลพินิจนั้น สามารถในอันที่จะตัดสินใจออกคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดในบรรดาคำสั่งหลายๆอย่าง ซึ่งกฎหมายเปิดช่องให้ออกได้ เพื่อดำเนินการให้บรรลุเจตนารมณ์หรือความมุ่งหมายของกฎหมายนั่นเองค่ะการควบคุมหลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองตามหลักกฎหมายไทย สามารถตรวจสอบได้จากการกระทำดังนี้ 1. การควบคุมตรวจสอบในรูปแบบและขั้นตอนของคำสั่งทางปกครอง 2. การควบคุมในการทำคำสั่งทางปกครอง และ 3. การควบคุมตรวจสอบภายหลังการออกคำสั่งทางปกครองตามหลักที่ 1 ได้กำหนดกระบวนการของการออกคำสั่งทางปกครองไว้ทั้งในรูปแบบและขั้นตอน ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะออกคำสั่งทางปกครองนั้น เพื่อให้คำสั่งดังกล่าวเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย และ 2 และตามหลักที่ 2 มีรายละเอียดสำคัญ คือคำสั่งนั้นจะต้องแสดงผลไว้ด้วย ซึ่งการแสดงผลของคำสั่งนั้นนับถือว่าเป็นรูปแบบอันเป็นสาระสำคัญอย่างยิ่ง ประการหนึ่งในการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมาย และความชอบด้วยเหตุผลของคำสั่งทางปกครอง และตามหลักที่ 3 กฎหมายยังเปิดโอกาสให้ฝ่ายปกครองผู้ออกคำสั่งสามารถแก้ไขคำดังกล่าวให้ถูกต้องเหมาะสมได้ โดยกำหนดให้มีการอุทาหรณ์คำสั่ง ซึ่งตามกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองดังกล่าวกำหนดให้ เหตุผลในการควบคุมความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครอง การใช้อำนาจของรัฐในระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นการตรากฎหมายขึ้นมาใช้บังคับ การพิจารณาพิพากษาวินิจฉัยชี้ขาดตัดสินคดี ไม่ว่าการกระทำเหล่านั้นจะเป็นการออกกฎระเบียบคำสั่ง หรืออาจเป็นคำวินิจฉัย ต้องถูกควบคุมการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายได้โดยหลักพื้นฐานเกี่ยวกับการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมาย สาระสำคัญคือการหลักการแบ่งแยกอำนาจและหลักนิติรัฐ หลักการทั้งสองประการนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงและแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ ในรายละเอียดปลีกย่อย โดยต้องขึ้นอยู่กับรูปแบบการปกครองของประเทศเหล่านั้น การอธิบายหลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองข้างต้นทั้งหมดนั้น เราสามารถสรุปสั้นๆได้ก็คือ ฝ่ายปกครองต้องเคารพต่อกฎหมายทำตามอำนาจที่กฎหมายมอบให้ไม่สามารถทำนอกขอบเขตที่กฎหมายมอบไว้ให้ได้ กฎหมายจึงเป็นทั้งที่มาและข้อจำกัดของอำนาจฝ่ายปกครองนั่นเองค่ะ การนำเสนอวิดีโอก็ได้จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ พอจะเข้าใจกันมากขึ้นไหมคะ ดิฉันหวังว่าการนำเสนอวิดีโอในครั้งนี้ของดิฉันจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ